ปอยก็เป็นหนึ่งคนที่เข้ามาที่เนี่ยเรารู้สึกว่ารู้ป่ะเราไม่ชอบขายของเลยสวยๆอย่างเราต้องไปตื้อคนอื่นไม่ใช่หรอ เพราะเป็นคนไม่ชอบงอไม่ชอบตื้อขนาดแฟนงอนยังไม่งอเลย พูดไปเรื่อยนะ เพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่พูดไม่เก่งและเราไม่ได้หน้าตาดีเราไม่ได้หุ่นดีเราไม่ได้บุคลิกดีสมัยก่อนนะสมัยนี้มันไม่เถียงนะ โอเคนะเนี่ยฟังนะทุกคนในการขายของของที่นี่ฟังคำนี้นะคะเราไม่งอไม่ตื้อไม่โน้มน้าวเด็ดขาดอันนี้ขอร้องเลยใครที่ชอบงอชอบตื้อปอยแนะนำไปทำที่อื่นที่นี่ไม่รับ แต่ที่นี่ลูกค้าจดลงไปเลยค่ะจะมาจากระบบอินเทอร์เน็ต ลูกค้าจะมาจากระบบอินเทอร์เน็ตใครที่รู้สึกว่าการขายแบบนี้พี่โจเปิดให้ดูผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะคิดในใจถ้าเกิดวันนี้เราเอาผลิตภัณฑ์อาหารเสริมไปขาย ลูกค้าเจอเราลูกค้าบอกอย่างแรก กินก่อนไหมคะถูกไหมคะเพราะนั้นลูกค้าจะกรอกข้อมูลเข้ามาจากระบบอินเทอร์เน็ตสำหรับคนที่ไม่ชอบขายค่อยถามเราแบบนี้ถ้าเกิดวันนี้มีคนเดินมาหาเราขอซื้อของจากมือเราพร้อมจ่ายเงินสดให้เราเลยเอาไหมคะ
เอา
เอาไหนบอกไม่ชอบขายอ่ะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่เราไม่ชอบขายค่ะแต่เราแค่ไม่ชอบวิธีการขายที่เราเข้าใจผิดมาโดยตลอดเพราะฉะนั้นในรูปแบบการขายเราทำเหมือนที่พี่โจ๊กบอกค่ะเราจะมีหน้าร้านอะไรก็แล้วแต่ที่ลูกค้าจะเป็นฝ่ายกรอกข้อมูลเข้ามาขอซื้อของจากเราเองทีนี้ในการทำเรื่องลูกค้าฟังคำนี้นะทุกคนจะมีเว็บไซต์หรืออุปกรณ์ในการทำส่วนตัวของใครของมันเราไม่ได้ใช้ร่วมกันของบริษัทเข้าใจใช่ไหมคะเพราะนั้นเดี๋ยวเราจะมีการจัดทำเว็บไซต์ของใครของมันให้อีกทีหนึ่งโอเคทีนี้หนึ่งลูกค้าที่เราสามารถ
วิธีการขาย
confirm ได้หรือขายได้อะไรก็ว่าไปหนึ่งชิ้นเราจะได้กลับไปชิ้นละเท่าไหร่
1,000
ใช่ใช่เก่งนะเนี่ยนะคะน้องบอก 30% ก็คือชิ้นละ 1,000 ถ้าเกิดวันนี้เรามีเวลาว่างเยอะหน่อย
1,000
เรา confirm ได้เยอะหน่อยเราขายได้เยอะหน่อยอาทิตย์หนึ่งเราขายได้5ชิ้นแสดงว่าเรารับอาทิตย์ละ เดือนหนึ่งมีกี่อาทิตย์
4
ก็เดือนหนึ่งอยู่ที่ประมาณ 20,000 ถ้าเกิดเวลาว่างน้อยหน่อยล่ะก็ทำน้อยหน่อยก็ได้น้อยหน่อยแค่นั้นจบไม่ได้มีอะไรมากกว่านี้นะคะถ้าเกิดวันนี้เราจริงจังมากเราขยันมากเราตั้งใจมากเรียนรู้เยอะมากและเราสามารถทำได้วันละ1ชิ้นสมมุติเดือนหนึ่งมี30วันวันละชิ้นได้เท่าไหร่คะ 30,000 บางคนเริ่มลิปซิงค์นะคะ 30,000 นะไอ้ตอบ 3,000 นะคะ 30,000 นะคะทีนี้ฟังถัดไปและถ้าเกิดวันนี้สมมุติคนที่นั่งอยู่ในนี้บอกว่าเลยว่าสมมุติตอนนี้มีโปรเจกต์พิเศษอยากใช้เงิน 100,000 บาท เราจำเป็นต้องมี100ลูกค้าไหมคะ ใช่ไหมบางคนบอกกูไม่รู้กูนั่งเฉยๆนะคะนี่เลยเฉยมากนะ <laughs> ฟังคำนี้ค่ะเรามีรายได้อีกช่องทางหนึ่งทุกคนจดเลยค่ะเขาเรียกว่าการขยายสาขาค่ะ การขยายสาขา จำเป็นที่ทุกคนต้องทำไหมคำแนะนำก่อนนะไม่จำเป็นถ้าเกิดต้องการได้แค่ 2,000 3,000 ต่ออาทิตย์ไม่ต้องขยายสาขาให้วุ่นวายค่ะทำแค่ลูกค้าอย่างเดียวก็พอแต่การขยายสาขาฟังคำนี้ดีนะการขยายสาขาแบบนี้ไม่ใช่ลูกโซ่นะคะเพราะบางคนมองเข้าใจว่างานหาคนปุ๊บกลัวเป็นลูกโซ่ไม่เลยคนละเรื่องคนละราวกันเลยการขยายสาขาแบบนี้มันคล้ายๆกับ CP กับ 7 หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินผ่านหูแล้วแต่พอจะย้ำให้ฟังอีกรอบนึงแล้วกันอ่ะยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดวันนี้เรามี100ลูกค้าคนเดียวไม่ไหว เราก็เลยเปิดรับทีมเพิ่มอีก10คน และสอน10คนนี้ให้มีลูกค้าคนละ10 10 10 10เราคนเดียวดูแล100ลูกค้ากับมีทีม10คนแล้วช่วยกันคนละ10เพราะว่าแบบไหนดีกว่า
ดี
มีทีมดีกว่าเยอะเลยถูกไหมคะโอ้ยทีนี้อันนี้เขาเรียกว่าการขยายสาขาค่ะทีนี้แล้วสาขามาจากไหนต้องไปง้อญาติตือญาติมาทำไหม จดค่ะสาขามาจากอินเทอร์เน็ตค่ะ คิดภาพไม่ออกเลยอะมายังไงเหรอคะอินเทอร์เน็ตถามตัวเองวันนี้เรามายังไง ใครบอกนั่งรถเมล์มานะ <laughs> เดี๋ยวเรามีเรื่องหน้าห้องนะ โอเคสาขามาจากระบบอินเทอร์เน็ตอ่ะทีนี้คำถามถัดไปเราต้องง้อต้องตื้อต้องโน้มน้าวให้เขาทำไหม บอกว่าตรงมา เราฟังพี่ไผ่เมื่อกี้เรารู้สึกพี่ไผ่ง้อเราไหมคะ ไม่เลยไม่เลยเหตุผลที่ไม่ต้องง้อเพราะอะไรบอยยกตัวอย่างในทีมเราแล้วกันนะทีมเราตรงนี้เราจะมีคนที่ทำงานร่วมกันนะคนแรกคือพี่ณัฐพล ที่เป็นตำแหน่ง Diamond พี่เอฟสรนันท์ พี่แนทจุตินัท ทำไมคนนี้คิดดังอ่ะ มีพี่เอกวิทย์ น้องอาร์มน้องอ้นโอดหลายคนมากๆและทำไมวันนี้เราถึงมาเจอกันอยากรู้ไหมคะ ตอนนี้ในทีมเราเองเรากำลังทำเรื่องการเปลี่ยนตำแหน่งค่ะ
เซฟไว้ที่
พี่ณัฐพลอยู่ตำแหน่ง Diamond กำลังจะทำเรื่องเปลี่ยนตำแหน่งเป็น
เซฟไว้ที่
Blue Diamond คำถามแล้วเกี่ยวกับเรายังไงฟังคำนี้ดีนะการที่พี่นัทจะเปลี่ยนตำแหน่งได้เขาไม่สามารถเปลี่ยนได้คนเดียวเขาต้องมียอดเพิ่ม พอจะมียอดเพิ่มก็เลยรับคนเข้ามาเพิ่มเข้าใจยังโอเคทีนี้ถ้าเกิดวันนี้เราเข้ามาเราไม่ทำพวกบอยเป็นอะไรไหม ไม่เป็น เพราะว่าปอยได้100,000ของปอยอยู่แล้วพี่แนทได้100,000ของพี่แนทอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดเราทำแล้วเราจริงจังพวกปอยอาจจะได้เพิ่ม เอ้าปอยแต่ถ้าเกิดพวกเราไม่ทำทั้งหมดนี้ไม่ทำเลยปอยก็ไม่ได้ก้อนเพิ่มดิคำตอบก็เหมือนจะใช่แต่เอาความจริงไหมคะไม่ใช่เพราะในนี้เราว่ามีคนจริงจังอยู่ดีมีป่ะ มีคนที่นั่งเราไม่ได้จริงจังมีป่ะ และเชื่อไหมว่าตอนนี้ในระหว่างที่คุยกันอยู่ตอนนี้ก็มีคนกรอกข้อมูลเข้ามาเยอะมาก ปัจจุบันนี้มีคนที่กำลังจะเรียนจบและก็เริ่มรู้ตัวว่าชิบหายเยอะไหมคะ มีคนที่เรียนจบไปแล้วรายได้ไม่พอใช้เยอะป่ะ ทำงานอยู่ได้ไม่พอใช้เยอะป่ะ และเนี่ยคือเหตุผลที่คนเข้ามาติดต่องานเยอะมากและไม่ใช่แค่ประเทศไทยอย่างเดียวเพราะตอนนี้ตัวพี่แนทเองก็ขยายตลาดที่มาเลเซียเพิ่มด้วย เข้าใจใช่ไหมคะและเนี่ยฟังดีนะนี่คือการขยายสาขา มาจากระบบอินเทอร์เน็ตอะไรก็ว่าไป กลับมาเรื่องเดิมสิ่งที่เราต้องทำลูกค้าและสาขาต้องทำอะไรมากน้อยขนาดไหนขึ้นอยู่กับว่าตัวเราเองต้องการรายได้เท่าไหร่เคลียร์ไหมคะ ทีนี้ถัดไป เดี๋ยวปอยจะขอข้อมูลจากพวกเราทั้งหมด3ข้อ 3ข้อนี้จะเอาไปใช้ในการ set plan การทำงานให้กับทุกคนเพราะเหมือนที่บอกว่านั่งอยู่ตรงนี้เวลาว่างไม่เท่ากันรายได้ที่ต้องการไม่เท่ากันมันต้องมีแผนของใครของมันทีนี้จดลงไปเลยค่ะ3ข้อนี้ต้องฉีกและส่งให้กับที่ปรึกษานะ แคปก็ได้ ใครที่ไม่มีกระดาษอะค่ะแคปแล้วก็ส่งให้ที่ปรึกษาได้ โอเค ข้อแรกให้เราเขียนชื่อเล่น slash ชื่อที่ปรึกษาค่ะ ชื่อเล่นเรานะไม่เอาชื่อจริงนามสกุลของพวกปอยมีแล้วนะคะชื่อเล่น slash ชื่อที่ปรึกษา มีใครจำที่ปรึกษาตัวเองไม่ได้ไหมคะ ที่ปรึกษาแสดงตัวด้วยค่ะ มีไหมไม่มีใครจำที่ปรึกษาตัวเองไม่ได้มีไหมคะ ไม่มีเนาะจำได้ไหมที่ปรึกษาใช่ไหม อ๋อ โอเค เรียบร้อยไหมคะ ต่อไปข้อที่2ค่ะปอยจะให้เราเขียนเวลาว่างที่เราสามารถทำงานนี้ได้โดยเฉลี่ยวันละกี่ชั่วโมงเขียนลงไปเลยค่ะ โดยเฉลี่ยทั้งวันนะวันละกี่ชั่วโมง แล้วก็วงเล็บด้วยว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้าง ตอนนี้ทำอะไรอยู่ อยากเล่นมุกอะไรวะนั่งอยู่ อุ้ยเสียงหัวเราะแมนมากเลยอ่ะ ใครว่างทั้งวันเขียนว่างทั้งวันได้เลยนะคะ เวลานอนต้องทำงานไหมล่ะน่ารักเจ๊ของเรียนทั้งวันเฉลี่ยเลย เวลาว่างนอนไม่เรียกว่าว่างเด้อ โอเคเสร็จยังคะเสร็จยังคะ ต่อไปค่ะข้อที่3ข้อที่3จะให้เราเขียน รายได้อันนี้ฟังก่อนนะอย่าเพิ่งเขียนนะจะให้เราเขียนรายได้ที่เราต้องการจากการทำงานที่นี่ทุกคนรู้ใช่ไหมคะที่นี่ไม่ใช่งานประจำนะที่นี่ไม่มีเงินเดือนให้นะเราจ่ายรายได้ตามสิ่งที่เราทำอะไรก็ว่าไปนะอ่ะทีนี้ปอยจะขอทั้งหมด2ตัวเลขอย่าเพิ่งเขียนนะฟังก่อนนะ2ตัวเลขนะคะตัวเลขแรกคือรายได้ที่อยากได้ในเดือนแรก ตัวเลขที่2อย่าเพิ่งเขียนนะตัวเลขที่2คือรายได้ที่ได้แล้วตื่นเต้น อ่ะพวกเราตื่นเต้นเป็นไหมคะ ไม่เชื่อ <laughs> ตาคนเอียงเลย <laughs> โอเคนะยกตัวอย่างเช่นปอยก็ได้วันแรกที่ปอยมาเหมือนที่มาเล่าให้ฟังปอยเรียนอยู่ที่ม.กรุงเทพปอยได้เงินนะจากที่บ้านนะอยู่ที่18,000และปอยแค่รู้สึกว่าถ้าเกิดปอยมาทำที่นี่ได้เพิ่มอาทิตย์ละ 3,000 เดือนหนึ่ง 12,000 รวมที่บ้านให้อีกกลายเป็น 30,000 คิดในใจผู้รวยสุดในมหาลัยเลยอันนี้ก็สิ่งที่ปอยคิดตอนแรกปอยก็เลยเขียนรายได้ที่ต้องการเดือนแรกก็คือ 12,000 ทีนี้อันถัดไปเขาถามรายได้เท่าไหร่ที่เราได้แล้วเราตื่นเต้น ตื่นเต้นยังไงตื่นเต้นที่อะไรที่ดูไม่ถนัดอะไรที่เราดูไม่เก่งเราพร้อมที่จะทำมันเราพร้อมที่จะเรียนรู้มันเหมือนพี่โจ๊กที่ลูกดีฟอร์พี่โจ๊กเราว่าไหวไหมคะ อย่าว่าจะขายของเลยเป็นเพื่อนกูยังไม่อยากจะคบเลย <laughs> เข้าใจป่ะแต่รายได้เท่านี้ที่พี่โจ๊กรู้สึกว่าถ้าเกิดได้เขาพร้อมพัฒนาตัวเองเขาพร้อมปรับเปลี่ยนอะไรก็ว่าไปตอนนั้นปอยก็เลยเขียนไป 100,000 บาท ทีนี้ทุกคนว่า100,000เยอะไหมคะ ตอนนี้ไปได้100,000เรียบร้อยแล้วนะ เพราะฉะนั้นนะคะเขียนลงไปค่ะต้องการรายได้เดือนแรกเท่าไหร่ และรายได้ที่ได้แล้วตื่นเต้นจริงๆที่ตื่นเต้นพวกเราตื่นเต้นอะตื่นเต้นจริงๆคือกี่บาทเขียนลงไปเลยค่ะ เดือนแรกแล้วก็รายได้ที่ได้แล้วตื่นเต้น เสียงดังใครเขียนแล้วเงยหน้านะคะ แซวได้ไหม พี่เขียนอะไรได้เลยเขียน20เนี่ย <laughs> โอ้ยงงมาก <laughs> โอเคทีนี้ถามหน่อยอยากรู้อันนี้อยากรู้ส่วนตัวนะคะ มีใครเขียนอะไรได้ที่ตื่นเต้นมากกว่า50,000ขึ้นไปมีปะขอยกหน่อย ใครเขียนแล้วไม่ยกนะคะสาธุนะคะ โอเคได้นะคะ อันนี้อยากรู้ส่วนตัวว่าแบบเขาจริงจังยังไงบ้างประมาณนี้นะคะโอเคแล้วก็ทีนี้3ข้อนี้ ให้เรานะคะหลังจากจบตรงนี้ไปส่งกับที่ปรึกษาส่วนตัวนะคะแล้วก็อ่ะจดเพิ่มไปค่ะวันพรุ่งนี้ตอน 6 โมงเย็น วันพรุ่งนี้ตอน 6 โมงเย็น เราจะมีการ set plan เรื่องเวลาเรื่องรายได้วิธีการทำงานเว็บไซต์ในการทำงานต่างๆให้วันพรุ่งนี้ตอน 6 โมงเย็น จดนะตอน 6 โมงเย็นนะวันนี้ฟังอะไรแล้วยังไม่เข้าใจฟังคำนี้นะปกติ ถ้าเกิดเราฟังแล้วเราเข้าใจทั้งหมดอันนี้ผิดปกตินะคะแต่วันพรุ่งนี้ตอนที่ set plan ตอน 6 โมงเย็นฟังนะทุกคนวันพรุ่งนี้จะมี speaker แค่คนเดียวและเขาจะมีกระดาษที่จะเขียนทั้งหมดเลยว่าลูกค้ามายังไงเว็บไซต์เป็นยังไงเจาะกลุ่มลูกค้าเป็นยังไงถ้าเกิดฟังวันนี้ไม่เข้าใจปกติแต่พรุ่งนี้ถ้าเกิดฟังแล้วยังไม่เข้าใจมีกรณีเดียวเราไม่ได้เอาหูมา <laughs> เพราะวันพรุ่งนี้ค่ะคนที่มา set plan ให้กับทางออฟฟิศเป็นคนที่ละเอียดมากและคนคนนั้นชื่อว่าพี่เอกวิทย์ค่ะ นะคะพี่เอกก่อนหน้านี้ background นะคะเป็นหัวหน้าวิศวกรที่มีรายได้ 70,000 บาทเราว่าหัวหน้าวิศวกรเหมาะกับงานนี้ไหม ไม่เลยไม่เลยแต่เพราะบางสิ่งบางอย่างพี่เอกนั่งทำงานอะไรก็ว่าไปอ่ะ6 เดือนแต่รายได้ 100,000 บาทตัดสินใจลาออกจากวิศวกรปัจจุบันนี้ทำที่นี่เต็มเวลานะวันพรุ่งนี้พี่เอกจะมา set plan ให้ทั้งหมดและที่สำคัญที่สุดพี่เอกเป็นที่ปรึกษาประจำองค์กรเราด้วยเพราะนั้นไม่แน่เราอาจจะได้มีแบบคุยนอกรอบอะไรก็ว่าไปประมาณนี้เพราะนั้นวันพรุ่งนี้ 6 โมงเย็นอ่ะสถานที่จดค่ะ สถานที่นะคะจะเป็นที่ตึกสาทรพรามบางคนเคยไปมาแล้วใช่ไหม ตึกสาทรพรามค่ะนราธิวาส นราธิวาส 8/1 อ่ะไปไม่ถูกยังไงโทรถามที่ปรึกษาได้เลยนะคะ โอเคแล้วก็วันพรุ่งนี้สำคัญมากๆห้ามมา late ใครที่มา late ห้องล็อกห้ามเข้าเพราะข้อมูลทุกอย่างเน้นมากๆและมันเป็นการคัดกรองคนมาแล้วพรุ่งนี้ก็คือคนที่ตั้งใจจริงๆแล้วอะไรก็ว่าไปประมาณนี้นะคะอ่ะทีนี้วันพรุ่งนี้ 6 โมงเย็นอ่ะบางคนมีคำถามก้อยขาแล้วจะได้เริ่มทำงานเมื่อไหร่คะ วันพรุ่งนี้ฟังพี่เอกจบปุ๊บเดี๋ยวจะพาทำงานเลยเอาไหม ไม่แน่บางคนอาจจะมีรายได้กลับไปตั้งแต่สัปดาห์แรกอะไรก็ว่าไปนะคะทีนี้อ่ะวันพรุ่งนี้มีใครไม่ว่างมีไหม
พรุ่งนี้ถ้า6 โมงอ่ะมาไม่ทันแน่เลย
อ่ะ6 โมงเย็นค่ะอย่ามา6 โมงเช้านะคะทุกคนมา6 โมงเช้าไม่เจอใครนะคะอ่ะคนที่ไม่ว่างจดลงไปค่ะ
เลิกงาน6 โมงเย็น
อ๋อโอเคแล้วงาน6 โมงเย็นคนที่ไม่ว่างหรือมาไม่ทันจดลงไปนะคะ ทำไม่ว่าง คนที่มาไม่ได้อะจดใหม่รอบหนึ่งมาให้ได้ อย่าทำหน้าด่าผมใจนะ ไม่ได้พูดเล่นนะพูดจริงนะเพราะอ่ะทำไมผมพูดอย่างนี้วันแรกที่ปอยมาปอยก็เจอปอยนั่งฟังตอนนี้โอ้โหตื่นเต้นมากโอ้โหรายได้โอ้โหเยอะไปไกลสุดท้ายเขาก็บอกว่าหรือว่าวันพรุ่งนี้เจอกันอะไรก็ว่าไปปอยคิดในใจว่าอะไรรู้ป่ะชิบหายละ เพราะอีกวันนึงที่เขานัดตัวปอยเองติดสอบ เราว่าปอยเป็นเด็กเรียนนะทุกคนเราว่าเด็กเรียนซีเรียสเรื่องสอบปะ มากค่ะสุดท้ายเดินไปหาที่ปรึกษาเลยค่ะพี่เอกวิทย์พี่เอกคะหนูสนใจมากค่ะเขาตอบว่าอะไรรู้ป่ะ พี่หนูจริงจังนะคะเขาตอบว่าอะไรรู้ป่ะ เขาบอกว่าพี่คะแต่พอดีหนูมีเรื่องค่ะวันพรุ่งนี้ที่พี่นัดอ่ะหนูมาไม่ได้เขาตอบว่า แล้วบอกพี่แล้วหนูต้องทำยังไง หนูขออะไรที่มันมากกว่าอะไรคะพี่เอกก็เลยพูดคำนี้ว่าสนใจใช่ไหมใช่ค่ะ ตอนนี้ทำงานเป็นยัง ทุกคนตอนนี้ทำงานเป็นยัง มีเว็บไซต์ยัง รู้ยังว่าลูกค้าต้องเจาะกลุ่มแบบไหน แล้วคิดว่าวันพรุ่งนี้จำเป็นต้องมาไหม
จำเป็น
เข้าใจฟิวถามเองตอบเองเรียบร้อยไหมคะ สุดท้ายคนที่ได้ใจไม่ว่าไงมาไม่ได้จำภาพตัวเองได้เลยกลับไปที่หอ ไม่ว่าไงมาไม่ได้ตี 5นอนไม่หลับ ใจกระสับกระส่าย รู้สึกว่าหรือว่าไม่ต้องเอาเป็นแสนก็ได้แค่อาทิตย์ละ 3,000 อ่ะก็กินแล้วนะ สุดท้ายค่ะตัดสินใจท้องเสีย เคยเป็นไหมคะไม่ได้เป็นมะเร็งนะแต่เป็นมโน จริงเรื่องจริงเลยตัดสินใจท้องเสียว่าอาจารย์ค่ะพอดีหนูไปกินส้มตำตุบละหอยดองมาแล้วแบบอ้าวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สุดท้ายค่ะเอาตัวเองมานั่งเซ็ตระบบงานหลังจากที่ได้เว็บไซต์อาทิตย์แรกปอยสามารถสร้างรายได้เกิดขึ้นได้ 5,000 บาท เดือนที่2 40,000แล้วพัฒนากลายเป็น 50,000 80,000 อะไรก็ว่าไปทีนี้คำถามเราว่าการโดดสอบออกมาวันนั้นคุ้มไหมคะ ไม่รู้สำหรับเราแต่สำหรับปอยใช่ปะกูไม่เรียนแต่แรก เพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้คนที่มาไม่ได้ต้องทำยังไงนะ คำตอบชัดเจนค่ะนะคะไม่ต้องยกไม่ให้ถามเพราะอะไร ไม่ถามนอกรอบเดี๋ยวไม่เจ็บนะเพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้6 6 โมงเย็นสถานที่คือ ตึกสาทรพามอย่ามาที่นี่นะอย่ามาที่นี่นะแล้วก็สุดท้ายค่ะสุดท้ายเดี๋ยวจะให้เราแยกย้ายคุยกับที่ปรึกษาส่วนตัวนะคะเรื่องงานต่างๆอะไรก็ว่าไปแล้วก็คำแนะนำของปอยมาวันนี้ฟังข้อมูลทั้งหมดถ้าเกิดเราไม่สนใจเราคงอยู่ไม่จบหรอกถูกไหมคะ แต่ทีนี้คำแนะนำปอยนะถ้าเกิดวันนี้อยากทำอย่าเพิ่งกลับไปแล้วไปโม้กันที่บ้านได้ไหม ได้ บางคนกลับไปเสร็จปุ๊บแม่แล้วแม่จะไม่เชื่อ แม่ถามเลยยังไง หนูไปฟังงานหนึ่งมาโอ้โหพี่รู้ไหมว่าพูดไปเรื่อยสุดท้ายแม่ถามเอาดีๆมึงฟังอะไรมาแม่งานออนไลน์ พอพูดถึงคำว่างานออนไลน์เราว่าคนข้างนอกคิดด้านลบหรือด้านบวก เพราะข่าวส่วนใหญ่ ด้านลบหรือด้านบวก เรารู้สึกว่าอะไรป่ะ ฟอเร็กซ์ดีหรือเปล่า สุดท้ายเราไม่ได้มาล่ะไม่ได้หมายความว่ามันบอกไม่ได้นะมันบอกได้อยู่แล้วเราไม่ได้ผิดอะไรอ่ะแต่เคยไหมคะอธิบายเองงงเอง เพราะตัวเราเองเข้าใจยัง เพราะนั้นคำแนะนำไปนะอย่าเพิ่งไปบอกค่ะเอาตัวเองมานั่งฟังและทำแล้วเกิดรายได้หลังจากนั้นไปบอกว่าอะไรว่าเนี่ยทำออนไลน์งานพวกนี้มันไม่ได้จริงหรอกแต่ถ้าเกิดเราได้แล้ว 5,000 อ่ะเราจะบอกว่าอะไร เรื่องมึงเรื่องไหมเพราะว่าเราได้แล้วอะเพราะนั้นอันนี้คือคำแนะนำปอยนะคะวันพรุ่งนี้เจอกันวันนี้ไม่มีอะไรแล้วยินดีต้อนรับเข้าสู่องค์กรนัทพลนะคะ ขอบคุณนะคะวันนี้เจอกันพรุ่งนี้วันนี้แค่นี้ค่ะ